Master Skill 2 Rune Knight สายพ่นไฟจะดีขนาดไหน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay2Win TopUp ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay2Win TopUp ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
ในส่วนของ Knight เนี่ยนะครับจะได้รับการเพิ่มเติมไปในทางสายพ่นล้วนๆเลยนะครับไม่ได้เกี่ยวกับสายคริแต่อย่างใดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ skill แรกกันเลยนะครับ skill แรกก็คือ Celestial Dragon Aura นั่นเองครับ skill นี้เนี่ยจะเป็นการเรียกวงแหวนออกมารอบตัวเองนะครับในระยะ 4 เมตรนะครับพร้อมกับทำ damage ไปในพื้นที่ที่เราเลือกไว้นะครับจาก Dragon Beat คูณ 400%นะครับก็คือเอา skill พ่นไฟเนี่ยมาคูณ 400%น่ะมันก็จะค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ยังทำ damage เพิ่มเติมนะครับต่อเป้าหมายที่เป็นเผ่า Demi-Human หรือเผ่า Angel ด้วยนั่นเองนะครับอีก 20% เลยนะครับผมและตัววงแหวนเนี่ยจะคงอยู่เป็น 30 วินาทีนะครับและในระหว่างที่มีวงแหวนตัวนี้อยู่นะครับการใช้พ่นไฟหรือพ่นน้ำเนี่ยก็จะแรงขึ้นอีก 30% เลยครับซึ่ง skill นี้นะครับเป็นความเสียหายแบบกายภาพนั่นเองนะครับและระยะของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 7.5 เมตรนะครับไกลกว่าพ่นปกตินะครับเพราะพ่นปกติจะอยู่ที่ 6 เมตรนั่นเองนะครับแล้วก็มีเรื่องของหลอดไล่นะครับอยู่ที่ 2 วินาทีนั่นเองนะครับ cooldown skill นี้นะครับ 45 วินาทีนะครับ delay 1 วินะครับและ SP ที่ใช้นะครับก็จะอยู่ที่ 64 หน่วยนั่นเองครับเวลาเราใช้งานนะครับเขาก็จะให้เราเลือกพื้นที่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการยิงออกไปแบบนี้ครับ ปึ๊บนี่เห็นไหมฮะก็จะทำ damage เป็นวงกว้างแบบนี้ก็คล้ายๆกับพ่นไฟนั่นแหละนะครับแต่ว่าเอาไอ้ skill พ่นไฟเนี้ยมาคูณนะครับ 400% เข้าไปนะครับก็จะแรงมากๆเลยนะครับและระหว่างที่มีวงแหวนตัวนี้นะฮะ Knight นะครับก็จะสามารถพ่นไฟได้แรงขึ้นนะครับผมแล้วก็สามารถใช้พ่นน้ำได้แรงขึ้นด้วยนะครับผม damage ก็จะเพิ่มเติมเข้ามาในส่วนนี้นั่นเองครับ skill ถัดมานะครับคือ skill Miracle นั่นเองนะครับ skill นี้อัพได้ถึงเลเวล5ครับอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเราใช้ Master Skill นะครับหรือว่า Celestial Dragon Aura นะครับเวลาเราใช้ skill HP Arise เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นการรีเลือดแทนนะครับการเสียเลือดนั่นเองนะครับซึ่งมันจะรีเลือดจาก 5% ของ Max HP เลยนะครับแล้วก็ HP Arise เนี่ยปกติพอเราใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถฟื้นฟูเลือดหรือ HP ตามธรรมชาติได้เนี่ยตัวนี้ก็จะปรับให้สามารถฟื้นฟูเลือดและ HP ตามธรรมชาติได้นั่นเองนะครับซึ่งตัว HP Arise นะครับใครที่เคยเล่นไนท์พ่นก็จะรู้อยู่แล้วว่าเวลาเรากด HP Arise เนี่ยเราก็จะพ่นแรงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะใช้ตัว HP Arise ให้ทุกคนดูนะครับเวลาเรากดใช้ปุ๊บแบบธรรมชาตินะครับเห็นไหมฮะว่าตัวเราเนี่ยก็จะทำการเผาศัตรูรอบๆแบบนี้นะครับแต่ว่าตัวเราก็จะเสียเลือดด้วยนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้เป็นตัวของCelestial Dragon Aura เพิ่มขึ้นมานะครับดูนะฮะ มันจะเปลี่ยนเป็นการเด้งเลือดแทนเห็นไหมเด้งมา 1,200 1,200 1,200นี่ครับเห็นไหมไม่เสียเลือดแล้วนะครับทั้งที่ตัวเราไหม้อยู่แบบนี้เห็นไหม แล้วตรงนี้ครับถ้าเราอัพเต็มเนี่ยมันจะเด้งทีละ 5% ครับทุกคน 5% นะฮะ ทุกวินาทีเลยนะครับแค่10วิเนี่ยคุณก็เด้งกลับมาครึ่งหลอดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไนท์ก็จะตายค่อนข้างยากนะครับนี่ HP อะไรเห็นไหมเลือดเด้งเลือดเด้งเลือดเด้งรัวๆแบบนี้นะครับผมถัดมาคือ Dragon Roar ครับเป็น Passive อีกหนึ่งอันนะครับที่เมื่อเราใช้ skill พ่นไฟหรือ skill พ่นน้ำนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยได้รับ Celestial Dragon Beat เพิ่มเติมเข้าไปในความเสียหายครั้งนั้นนั่นเองนะครับ Celestial Dragon Beat คืออะไรครับมันจะเป็นการสร้างความเสียหายในทุกๆ 0.5 วินะครับซึ่งคิด damage จากตัว skill พ่นไฟหรือพ่นน้ำนะครับคูณกับ 0.10 นั่นเองนะครับเป็นเวลา 1.5 วินั่นเองนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับคือปกติเนี่ยเวลาเราพ่นไฟหรือพ่นน้ำเนี่ยมันก็จะมีแบบพวกติด burn ติด freeze อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่า passive ตัวเนี้ยครับเวลาเราพ่นไปทุกครั้งเนี่ยมันจะทำให้เด้งเลือดไปอีก3รอบนะครับอย่างเช่นพ่นน้ำตัวนี้ปุ๊บ damage ขึ้นมาแล้วเห็นเลขแดงๆเด้งไหม3รอบ ประมาณนี้พ่นไฟก็เหมือนกันนะครับปึ้งพ่นไปนะครับนี่เด้ง damage 3รอบนะครับอันนี้อาจจะมี ping นิดนึงทุกคนฮึบนี่เด้งมา1 2 3เนี่ย 1,500 3รอบแบบนี้นะครับอันนี้คือความสามารถนะครับของตัว Master Skill อันที่ 3 ครับ แล้วมาถึง skill สุดท้ายนะครับคือ skill Dominance นั่นเองครับ skill นี้เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเรานะครับมีวงแหวนของ Celestial Dragon Aura อยู่นะครับทุกๆ 2 วินาทีเนี่ยจะมีการสุ่มพ่นไปในทิศทาง4คูณ7เมตร รอบๆตัวเรา 6 เมตรนั่นเองนะครับผมซึ่งไอตัวสุ่มพ่นเนี้ยมันจะคำนวณ damage จากการพ่นไฟบวกกับพ่นน้ำนะครับและเอาไปคูณกับ 75% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างแรงเพราะว่าเอา2 skill เนี่ยมาบวกกันนะ แล้วก็เมื่อ Celestial Dragon Aura หายไปนะครับก็คือไอ้วงแหวนรอบๆหายไปเนี่ยเราจะได้รับ P Damage Reduct แล้วก็ M Damage Reduct ถึง 30% ตลอดเวลานะครับและ skill นี้สามารถเคลือบธาตุได้ด้วยนะครับเผื่อมันมีหลายความสามารถเดี๋ยวค่อยๆดูกันทีละอย่างนะครับก็คือง่ายๆเลยพอเราใช้ไอ้ตัววงแหวนเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะสร้างวงแหวนแบบนี้ใช่ไหมแล้วถ้าเรายืนอยู่ในดงนะครับดูครับมันจะมีการสุ่มพ่นเห็นไหมฮะนี่มันจะมีการสุ่มพ่นออกไปแบบนี้ นี่เห็นไหมทุกๆ2วินับ1 2แล้วก็พ่นนับ1 2แล้วก็พ่นโดยที่เราไม่ต้องกด skill อะไรเลยนะครับนี่ฮะเห็นปะเนี่ยมันก็จะพ่นของมันเองอัตโนมัตินะครับนั่นหมายความว่าเวลาคุณเดินใน guild war อะไรเงี้ยคุณก็สามารถที่จะเดินชิวๆหรือว่าอาจจะพ่นแซมไปด้วยอะไรเงี้ยได้เลยนะครับมันจะมีสุ่มพ่นออกมาให้อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือความสามารถแรกนะครับผมอีกหนึ่งความสามารถนะครับก็เดี๋ยวผมอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับผมก็คือค่า stat ของตัวละครตัวนี้นะครับคุณเห็น 10% ตรงนี้ไหมฮะ 10% ตรงนี้ก็คือ P damage reduction นะครับมี 10% นะครับตอนที่ไม่มีออร่านะครับตอนที่ไม่มีออร่าแล้วก็ตัว skill เนี้ยผมอัพแค่1เนี่ยมันจะได้ reduct แค่ 3%นะครับดูนะฮะ 10%นะครับ เมื่อเรากดวงแหวนขึ้นมานะครับ จาก 10%นะครับ จะเหลือเพียงแค่ 7%เท่านั้นนะครับ นี่คือความสามารถของเขาก็คือถ้าวงแหวนหายตัว Knight เนี่ยจะถึกตลอดเวลานะครับถ้ามีวงแหวนนะครับก็กลับไปเป็น stat ปกติที่เขามีนั่นเองครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาทดสอบเรื่องของการเปลี่ยนธาตุกันนิดนึงนะครับ โดยที่เราจะทดสอบกับไอ้พวก Stone Poring แล้วก็ตัวนี้นะครับที่มันเป็นธาตุดินอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้ออร่าตัวนี้นะครับปุ๊บ ยิงออกมานะครับ คุณดูนะฮะว่าผมยิงเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้ยิงเข้ามาประมาณ 25,000นะครับ ยิงไอตัวต้นไม้ยิงตัวหินเนี่ยประมาณ 23,000นะครับ ถ้าเรากดไฟเข้าไปนะครับ กดไฟแบบปกติปุ๊บนะฮะ ดูนะฮะ ยิงเท่าไหร่ครับ กลายเป็น 40,000 ทันทีนะครับ นี่เห็นไหม40,000 ทันที เพราะนั้นเนี่ยตอนแรกที่มันเป็นเนี่ยมันจะเป็นแบบไร้ธาตุครับ เห็นไหมฮะ มันแรงขึ้นนะครับหรือเรากดน้ำก็ได้นะครับผมกดน้ำนะครับ damage ก็จะลดลงไปเห็นไหมครับ เหลือ 25,000 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไอตัวพ่นตัวนี้ครับ มันสามารถเปลี่ยนธาตุได้ตามที่เรามีเลย เราจะให้พระชนแก้วแล้วพ่นออกไปเป็น Holy แบบนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าเราจะกด Magnum Break ให้มันเป็นไฟแรงไปเลยก็ได้เหมือนกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองจำลองสถานการณ์จริงนะครับ ว่าถ้าที่นี่คือ Guild War และโลวีนทั้งหมดตรงนี้นะครับ คือตัว คู่ต่อสู้นะครับผมที่กำลังเดินเข้ามาหาเรานะครับผมสมมุติว่าเราจะเริ่มเล่นนะครับ จริงๆเราก็ไม่ได้มีคนเดียวหรอก เราก็ต้องมีเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะครับ แต่ให้ดูแบบ feeling ของ skill แล้วกันว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับผมก็คือเราก็จะทำการ buff นะฮะ buff รวมเสร็จแล้วเราก็จะพ่นเข้าดงแบบนี้ปั๊บนะเสร็จแล้วก็กางวงแล้วเราก็พ่นอย่างอื่นตามไปด้วยนะครับ อาจจะกด Magnum Break เสริมมานะครับเพื่อให้แบบว่าตัวของการพ่น master เนี่ยแรงขึ้นนะครับแต่ต้องบอกว่าตัวนี้ครับถึงแม้ว่าเราจะโดนใบอยู่เนี่ยมันก็พ่น auto ให้นะครับผมเนี่ยเราก็สามารถที่จะพ่นดงพ่นดงได้ แล้วก็เด้งเลือดตลอดเวลาจาก HP อะไรนะครับ ก็จะตายยากขึ้นด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดวงเราหมดเราก็อาจจะหยุด fight ก่อนนะครับนี่เนี่ยฮะเห็นไหมว่ามันจะไล่มาเยอะมากนะทุกคน แต่ว่าข้อเสียนะครับของสายนี้ก็คือมันค่อนข้างช้านะครับทุกคนไอตัววงเนี่ยพอมันกางออกมาใช่ไหมมันพ่นทุกๆ2วิผมมองว่ามันความถี่อ่ะมันน้อยไปหน่อยนะครับเมื่อเทียบกับ skill อาชีพอื่นนะครับมันค่อนข้างที่จะต่ำไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ได้พ่นรอบตัวทุกคนคือมันสุ่มนะครับเนี่ยสมมติเรายืนกลางดงเนี่ยมันอาจจะพ่นไปข้างหลัง มันอาจจะพ่นไปข้างขวา มันอาจจะพ่นไปด้านซ้ายด้านหลังด้านเฉียงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันจะไม่ได้โดนหมดนั่นเองนะครับนี่คือความสามารถของ Master Skill 2 ของ Rune Knight นั่นเองครับ โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Master สายพ่นของ Rune Knight นั่นเองนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยมองว่ามันยังไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่นะครับ ด้วยความที่ ความถี่มันน้อยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะได้เสริมในเรื่องของการเด้งเลือดและความถึกเพิ่มขึ้นมานะครับ และแน่นอนพ่นไฟเนี่ยมันก็แรงอยู่แล้ว ตัวนี้มันก็เข้ามาทำให้เรื่องของความแรงเนี่ยมันมากขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็มีจำนวนฮิตที่มากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมองว่า อาจจะยังสู้ Paladin Master 1ไม่ได้นะครับ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ กับ skill master ที่ 2 ของ Rune Knight นั่นเองครับ ถ้าชื่นชอบกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับแต่ละคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ